สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางในโปรแกรม Microsoft Access นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราทำการเปิดไปที่โปรแกรม Microsoft Access นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราทำการเลือกไปที่ Blank Desktop Database นะคะ หรือการสร้างฐานข้อมูลเปล่านะคะ ในที่นี้นะคะเราจะกำหนดให้ file name ชื่อ Data Student นะคะ จากนั้นกด Create ค่ะ ก่อนที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะคะ เราจะต้องสร้างตารางก่อนค่ะ ให้เราไปที่ View นะคะ Design View ค่ะ มันจะขึ้นให้เราตั้งชื่อของตารางนะคะ ตารางแรกเราจะตั้งชื่อว่า Student นะคะ ให้เราคลิกไปที่โอเคค่ะ มันจะขึ้นมาให้เรานะคะ ตั้งชื่อ Field Name นะคะ Field แรกเราจะตั้งชื่อว่า std ID นะคะ Field ที่ 2 เป็น std name ค่ะ field ที่ 3 เป็น std birth นะคะ field ที่ 4 เป็น std GPA นะคะ ให้เราเลือกไปที่ std ID นะคะ เราเลือกให้เป็น text ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปที่ input mask ไปที่ไข่ปลาค่ะ คลิก yes นะคะ ไปทำการแก้ไขรูปแบบให้เป็น std ID นะคะ เราจะต้องการให้รหัสนักศึกษาของเรามี 10 ตัวนะคะ เราก็คลิก0ไป 10 ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้นะคะให้เราทำการเลือกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของเราก็จะเป็น 5739010005 นะคะ ให้เราคลิกไปที่ close ค่ะ จากนั้นคลิก next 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 แล้วก็ finish นะคะ ให้เราไปที่ std birth นะคะ ให้เราเลือกเป็น date time นะคะ จากนั้นไปที่ std GPA นะคะ เลือกให้เป็น number ค่ะ ไปเลือกขนาดเขตข้อมูลให้เป็น double นะคะ จากนั้นไปกำหนด format ให้เป็น standard นะคะ จากนั้นคลิก view ค่ะ เพื่อทำการบันทึก ไปที่ create ค่ะ เพื่อทำการสร้างตารางใหม่นะคะ แล้วก็ไปที่ view design view ตารางที่ 2 นะคะ เราจะให้ชื่อว่า subject นะคะ คลิกโอเคค่ะ field แรกเราจะให้ชื่อว่า sub id นะคะ 2 เป็น sub name ค่ะ field ที่ 3 เป็น sub type นะคะ field ที่ 4 เป็น sub credit ค่ะ field ที่ 4 เป็น sub period นะคะ ให้เราเลือกไปที่ Sub ID นะคะ เลือกให้เป็น Text ค่ะ ไปที่ Input Mask นะคะ คลิก Yes ค่ะ ไปแก้ไขให้เป็น Sub ID นะคะ Sub ID นี่เป็นรหัสของวิชานะคะ เราจะให้มี 9 ตัวนะคะ นั่นคือ 1234-1234 นะคะ ตัวอย่างของเราจะเป็น 3901-1003 นะคะ คลิก close ค่ะ คลิก next next เลือกด้านบนนะคะ เพื่อให้มีขีดด้วย คลิก finish ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ sub credit นะคะ ให้เราเลือกเป็น number ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกเขตข้อมูลให้เป็น double ค่ะ คลิกที่ view เพื่อทำการบันทึก ไปที่ create เพื่อสร้างตารางที่ 3 ไปที่ view design view ตารางสุดท้ายนะคะ เราจะให้ชื่อว่า registration ค่ะ คลิกโอเคนะคะ field แรกนะคะ เราจะให้ชื่อว่า year reg นะคะ field ที่ 2 ชื่อว่า semester นะคะ field ที่ 3 ชื่อว่า std ID นะคะ field ที่ 4 ชื่อ sub ID ค่ะ field ที่ 5 นะคะ คือ section ค่ะ ไปที่ year reg นะคะ กำหนดให้เป็น number ค่ะ std ID นะคะ เราไปเปลี่ยนให้เหมือน ไปตั้งค่าให้เหมือนกับ std ID ที่อยู่ในตาราง student นะคะ ไปทำการเปลี่ยนค่าให้เป็น std ID ในตาราง student นะคะ เรากำหนดไว้ 10 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวอย่างนะคะ 5739010005 คลิก close ค่ะ next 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 แล้วก็ finish นะคะ ไปที่ sub ID sub ID ก็ทำเหมือนกันค่ะ ให้ตารางมันสอดคล้องกับ subject นะคะ ไปทำการเปลี่ยนค่ะ เป็น sub ID เรากำหนดไว้ 9 ตัวนะคะ 1 2 3 4-1234 ตัวอย่างเราให้เป็น 3901-1003 คลิก close next next ทำการเลือกให้เป็นด้านบนเพื่อให้มีขีด next finish จากนั้นทำการ บันทึกนะคะ จากนั้นค่ะให้ไปที่ Registration เหมือนเดิมนะคะ ให้ไปที่ Design View จากนั้นทำการลากตั้งแต่ Year Reg ถึง Sub ID นะคะ เพื่อกำหนดให้เป็น Primary Key ค่ะ จากนั้นทำการบันทึก ทำการปิดทั้ง 3 ตารางค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางกันแล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่ Database Tool นะคะ ให้เราไปที่ Relationship นะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางกันจริงๆแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่ Student Registration Subject นะคะ จากนั้นคลิก Close ค่ะ ทำการจัดเรียงเพื่อให้เห็นความชัดเจนนะคะ ของการเชื่อมโยง จากนั้นนะคะให้เราคลิกไปที่ Primary Key ของ Student นะคะ ลากมาไว้ที่ STD ID ในตารางของ Registration แล้วก็ปล่อยนะคะ ทำการติ๊กช่องที่ 1 ช่องที่ 2 กด Create จะขึ้นมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ Primary Key ในตารางของ Subject ลากมาไว้ที่ Sub ID ในตารางของ Registration แล้วก็วางนะคะ ติ๊ก ติ๊ก แล้วก็ Create นี่ค่ะ เราจะได้มาในรูปแบบนี้ และนี่นะคะก็คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางในโปรแกรม Microsoft Access ค่ะ